สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ ตรวจสอบสภาพอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะครับกับผมนายพิรเดช สุยกระเดือง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่นนะครับ เรามาเบิ่งแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวบริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นนะครับที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮาอยู่นะครับเริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับ ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะครับก็สิเฮ็ดให้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮานะครับมีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นได้ในตอนเช้าอยู่นะครับ เฮามาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับเมฆที่ปกคลุมนี่ก็มีค่อนข้างจะน้อยนะครับท้องฟ้าก็โปร่งนะครับ เฮามาเบิ่งเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ในช่วงบ่ายมื้อนี้นะครับก็ยังบ่ทันได้ตรวจพ้อกลุ่มฝนนะครับ ส่วนเรดาร์ของสกลนครนะครับก็ตรวจพ้อกลุ่มฝนอยู่ทาง ประเทศลาวนะครับ ทางบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮาก็บ่ทันได้มีกลุ่มฝนนะครับ คาดหมายลักษณะอากาศมื้อนี้นะครับกับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาก็มีเมฆเป็นบางส่วนนะครับกับมีอากาศเย็นใดในตอนเช้านะครับคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้นะครับอยู่ที่ 30-31 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้อเช้านะครับก็อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นนะครับ 19-22 องศาเซลเซียสนะครับ จังหวัดที่คาดว่าจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าหมู่นะครับก็อยู่ทางตอนบนๆของภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นทางนครพนมสกลนครนะครับ 19 องศาได้อยู่นะครับ ตอนเช้ามื้ออื่นนะครับ ส่วนฝนนะครับในช่วงนี้นะครับกับว่าท่านได้มีเข้ามาหรอกครับนะครับ แต่ก็อาจจะมีฝนเข้ามาได้ประมาณวันที่ 17 18 นะครับ อาจจะมีฝนเข้ามาเป็นฝนเล็กน้อยเข้ามาได้นะครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ ในช่วงนี้ให้ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ เพื่อป้องกันการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเนื่องจากสภาพอากาศ ที่เปลี่ยนแปลงใน ระยะนี้นะครับ กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน